นี่นะครับเป็นของสายฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง TOP TH นะครับ โอเคครับผมนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมแจกบัตร Garena ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเป็นบัตร Garena นะครับ ที่ผมจะแจกในทุกๆคลิปเลยนะครับ ใครที่มาดูไวก็เอาไปเติมนะครับ คืออาจจะเติมไม่ทันเพราะว่าบางทีนะครับ คนดูอาจจะมาดูพร้อมกันเยอะนะครับ อาจจะเติมไม่ทันเนี่ยก็อย่าว่าผมเอาบัตรเก่ามาแจกนะ เพราะว่าผมจะเอาบัตรที่ไม่ใช่บัตรเก่าแน่นอนนะครับผมกล้ารับประกันเลยเพราะว่าผมไม่เคยเอาบัตรที่ใช้แล้วมาแจกแน่นอนนะครับ โอเค ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเนาะ โอเคนะครับ คือการแจกบัตรของผมนะครับ ในทุกๆคลิปเนี่ยจะมี บัตรราคานะครับตั้งแต่
Chegou a hora, solta o som.
20 บาทนะครับ 20 บาท 50 บาทนะครับ แล้วก็ 90 บาทนะครับ 150 บาทนะครับ 300 บาทนะครับ 500 บาท แล้วก็ 1,000 บาทนะครับ สูงสุดคือจะแจกที่ 1,000 บาทต่อคลิปนะครับใครที่มาดูไว้นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้ 1,000 บาทนะ เพราะว่าผมจะใส่สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไหมนะครับ จะมี 20 บาทเนี่ยจะใส่บ่อยหน่อย เพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้น เพราะว่าคนดูก็ไม่ได้เยอะนะช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนกดไลค์กดแชร์ให้ไงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้แจกเยอะเท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับ ก็คือผมจะใส่ไว้นะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ยวันไหนผมอารมณ์ดีเนี่ยผมใส่ไปเลยให้ผมนะ 1,000 บาทนะครับ แต่ ส่วนมากน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ
Chegou a hora,
50 บาท 20 แล้วก็ 100 นะครับ ไม่ใช่ 100 ดิ 90 บาทนะครับ บางทีก็ 100 นั่นแหละ เพราะว่ามันมี 100 ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ ใครที่อยากได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลยครับผมนะ
Chegou a hora,
คือกด กระดิ่งเนี่ยจะได้มาให้ทันนะครับ
solta o som.
แต่ถ้าใครเนี่ยคลิปมันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับ ให้กดเลิกติดตามก่อน แล้วก็กดติดตามใหม่ แล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันก็จะไม่แจ้งอยู่แบบนี้แหละครับ เพราะว่ามันจดจำว่าคุณนะครับ ไม่ค่อยได้ดูคลิปผมไง มันจดจำว่า เอ้ย แสดงว่าไม่สนใจคลิปของผมนะครับ ก็เลยต้องกดยกเลิกติดตามก่อน แล้วค่อยกดใหม่ แล้วกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ โอเคไหม มันถึงจะแจ้งเตือนตลอดนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสายฟรีเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้รับชมวิดีโอต่อไปนี้เลยครับผมนะ ดูให้จบนะครับ บอกเลยว่าตรงปกแน่นอนนะครับ
สวัสดีชาว Free Fire ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตอนแรกของรายการ What's Up Free Fire ฉันเคลลี่เป็นพิธีกรรายการนี้ เตรียมพบ patch ใหม่กับเทศกาลศึกวันสิ้นโลกที่พร้อมปล่อยตัว 3 มิถุนายนนี้ แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว หลังความสำเร็จช่วงทดสอบจัดอันดับ ฉันดีใจที่จะประกาศว่าโหมด 4 ต่อ 4 จัดอันดับซีซั่น1พร้อมเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว 4 มิถุนายนนี้ ฉันและผู้พัฒนาได้นำความคิดเห็นต่างๆ ไปปรับปรุงเกม เสียงของทุกคนมีค่า เราอยากได้ยินคำแนะนำดีๆ แบบนี้อีก ใหม่ ดาวพิเศษโหมด 4 ต่อ 4 สุดชิค หลังจากนี้ทุกคนจะต้องเก็บดาวพิเศษ คล้ายกับการสอบเลื่อนอันดับ และเราจะได้รับดาวดวงพิเศษนี้เมื่อเราเลื่อนอันดับไปแล้ว ความพิเศษน้องดาวก็คือ เขาจะช่วยกันไม่ให้ rank ตกทันทีเมื่อดาวเหลือศูนย์ด้วย เยี่ยมใช่ไหมล่ะ เข้ามาแล้วไม่เล่น อย่าหาทำ หลังจากนี้ใครในทีมที่เข้ามาแล้วไม่เล่น หรือออกไปดื้อๆจะมีบทลงโทษ และทางเราจะส่งน้องบอทผู้น่ารักไปช่วยเหลือทุกๆคนแทน ปิปปาปูปีปูปา <laughs> โอ้และตอนนี้เราสามารถโชว์สถิติจัดอันดับ 4 ต่อ 4 ให้เพื่อนได้เห็นแล้วนะ อยากรู้จังว่าใครอยู่อันดับสูงสุด เพื่อนใหม่ก็มาอย่างหนุ่ม caster หมาป่าวูฟราทั้งหล่อเท่และโอปป้า แต่ก็อย่าลืมเลือกตัวละครตามที่ชอบแล้วกันนะ จากที่ไปส่องโปรไฟล์มาวูฟราบอกว่าเขาสนิทและชอบเล่นกับหมาป่าแถวๆบ้าน ฝีมือเล่นเกมแนวยิงปืนของวอฟล่าเก่งที่สุดในโรงเรียน จนเพื่อนๆบอกให้ไปเปิดช่อง stream เกมเถอะ จะได้แชร์เทคนิคดีๆให้คนอื่นด้วย ด้วยบุคลิกที่สุดโต่งปราดเปรียวเหมือนหมาป่าและไหวพริบดีมากทำให้เขากลายเป็นจ่าฝูงของวงการอย่างรวดเร็ว ทักษะของเขาใน Free Fire ก็คือการเพิ่มความสามารถต่างๆ เมื่อเขาสังหารคนได้ และมีผู้ชมดูเขาอยู่ แล้วเจอกับวอฟล่าได้ทันทีหลังจากการอัปเดต patch Ice Wall Ice Wall มีอยู่เต็มไปหมด คราวนี้เรามีปืนเพื่อการนั้นโดยเฉพาะ ขอเชิญพบกับ Barrett M82 ปืน sniper rifle กึ่งอัตโนมัติที่มาพร้อมกับกระสุนแบบพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับทะลวง Ice Wall และยานพาหนะ มันเจาะทะลุ Ice Wall และทำ damage ได้บางส่วนกับคนที่หลบอยู่ด้านหลัง ฉันจินตนาการเลยว่า Wolfra จะทำคลิปสุดเจ๋งเกี่ยวกับมัน ปืน M82 จะมาในโหมดคลาสสิกและโหมด 4 ต่อ 4 หลังการอัปเดต patch แล้ว อย่าลืมไปจัดกันนะ ก่อนลากันไป ฉันแอบได้ยินบางอย่างที่ผู้พัฒนาเกมคุยกันมาบอกด้วยล่ะ ตลอดเดือนมิถุนายนกิจกรรม Beach Party จะจัดขึ้นในเกาะสวรรค์ และพวกเขาจะนำชุดชายหาดและอีกสารพัดอย่างเข้ามาอีกด้วย รวมถึงข่าวลือว่าศึกวันสิ้นโลกจะกลับมาอีกครั้ง คงจะคิดว่าฉันจะไม่พูดถึงมันแล้วใช่ไหมล่ะ คราวเนี้ยถึงคราวที่เพื่อนๆต้องเลือกข้าง และแข่งขันกับผู้เล่นทั่วโลกเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ทั้งสองกิจกรรมจะมาพร้อมโหมดใหม่ชุดแฟชั่นใหม่และรางวัลมากมาย จดบันทึกไว้บนปฏิทินแล้วรอติดตามอัปเดตข่าวสารได้เลย เอาล่ะ คิดว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินไปกับตอนแรกของรายการ What's Up Free Fire แล้วเจอกับฉันตอนโดดร่มในวันที่ 3 มิถุนายนใน Free Fire Rampage ปฏิวัติวันสิ้นโลก
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะสำหรับ วิดีโอที่ได้รับชมเนาะนะครับอันนี้เป็นวิดีโอที่ Garena เขาได้เอาออกมาประกาศนะครับโอเคไหมนะครับคือเขาบอกเลยนะครับในวิดีโอนะครับว่า จะ
Chegou a hora,
มีของฟรีตลอดนะครับ
solta o som.
มีของฟรีมาโดยตลอดเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยชิลริมหาดเนี่ยศาสตร์ความอะไรนะศาสตร์ความฮอตใช่ไหมเนี่ยไอตรงเนี้ยก็คือมันจะเป็นพวกกิจกรรมพวกชุดเกี่ยวกับริมทะเลอะไรประมาณนั้นแหละครับผมนะแล้วก็เป็นระเบิดเกี่ยวกับพวกริมทะเลอะไรประมาณนั้นนะ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่ามีรูปผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับแต่ไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าผมไปดูเซิร์ฟนอกแล้วมันมีนะครับกิจกรรมเนี้ยนะครับมีจริงนะครับคือมันน่าจะเข้าจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็มีขึ้นแล้วเห็นไหมมันก็น่าจะเข้าอยู่แล้วใช่ป่ะ โอเคนะครับแล้วก็นะครับชุดนะครับชุดที่ เขาแจกอะที่ผมไปดูนะมันคือชุดนี้นะครับไอชุดนี้นี่ชุดนี้นะครับมันเท่นะคือชุดนี้มันเคยอยู่ในตู้ diamond นะครับแล้วตอนนี้มันก็ใช้ เป็นเจ้า ผลึกกิตันนะครับในการแลกนะก็นะครับนี่เห็นไหมคือแบบผมคิดว่า โอเคนะเขาจะแจกฟรีนะครับแล้วก็มีชุดอีกหลายอย่างเลยนะที่ในวิดีโอเขาออกมานะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันคือชุดอะไรแน่เพราะว่าภาพมันไม่ชัดเนาะผมจำไม่ได้ผมก็เลยให้ดูแค่รูปนี้นะครับนี่นะครับชุดนี้แน่นอนนะครับโอเคคือแบบเท่ๆเลยนะครับได้แบบฟรีๆเลยนะ นี่นะครับแล้วก็ยังจะมีเป็น skin ปืนนะ ครับ skin ปืนต่างๆ
Chegou a hora,
นะครับ
solta o som.
กล่องศพนะครับหรือกล่องดวงใจนั่นเองครับผมนะแล้วก็ airbot นะครับคือได้เยอะมาก อ่ะบอกเลยว่าสายฟรี
Chegou a hora,
เนี่ยยิ้มเลยแน่นอนนะครับยิ้มแน่นอนเพราะว่า
solta o som.
แบบของฟรีมันเยอะมากนะครับคือถ้าไม่อยากพลาดเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวมีอัปเดตนะครับผมอัปเดตให้ตลอดนะครับวิธีการเล่นกิจกรรมเพื่อรับชุดฟรีผมอัปเดตให้ตลอดนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาหาสมบัติกันนะครับสมบัติในวันนี้นะครับวิธีการหา เราอยากรู้ใช่ไหมว่าเวลาเราจะหาเนี่ยเราจะหาได้ยังไงวิธีการหาง่ายๆครับผมคือผมเนี่ยรู้หมดแหละว่ามันอยู่ตรงจุดไหนนะครับหรือถ้าใครไม่รู้เป็นผู้เล่นใหม่ให้กดตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายขยายนะครับกดไป เนี่ยเราจะมาเทียบดูนะครับว่าเห็นปะมันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือเนี่ยตรงนี้มันจะอยู่แถวสุสานนะครับเห็นไหมเหมือนกันเดะเลยเห็นปะตรงนี้ก็เหมือนกันเดะเห็นปะแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ คือเห็นมันไกลๆแบบนี้ไม่ได้อยู่ไกลนะ มันจะอยู่แค่ตรงนี้แหละมันจะมีเนินอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับนี่นะครับผมก็อยู่ที่สุสานแล้วเนาะนี่นะครับเราก็เดินหาให้มันเขียนว่าค้นหาจิ้งจอกนั่นเองครับผมนะโอเคแล้วเราก็กดใช้ไปเลยนะครับปึ๊บนี่นะครับเราก็ตามจิ้งจอกไปนะครับ โอเค นี่นะครับจิ้งจอกไปไหนเราก็ตามไปนะครับโอ้โหช้าเหลือเกินยิ่งล่อคนนะครับโอ้เจอคนอีกผมต้องรีบยิงนะครับโอ้ยแล้วผมไม่ถนัดด้วยนะครับขนาดนี้ถ้าผมมาเล่นในโปรแกรมปกติเนี่ยผมก็ <laughs> ดูดิผมกดไม่ค่อยถนัดนะครับโอเคโอ้โหนะครับดีนะยิงเขาตายได้นะครับโอเค โอเคนะครับก็คือผมแค่จะมาอันนี้เฉยๆไงผมก็เลยไม่ได้มาใน โปรแกรมเล่นที่ผมเคยเล่นประจำอะนะ <laughs> เกือบตายไหมล่ะนะครับนะครับประมาทไงว่าจะมาเก็บแค่ของนะครับ นะครับไม่ได้คิดว่าจะยิงใครเนาะโอเคนี่กดใช้ในวงสีฟ้านะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับเรียบร้อยเราก็ต้องไปเก็บกล่องด้วยนะถ้าเราไม่ได้เก็บกล่องไม่ได้นะครับนี่ต้องเก็บกล่องนี้ด้วยโอเคแค่นี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นเนาะโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการหาก็แบบง่ายๆนะครับเนาะแต่ที่ไม่ง่ายคือมันมีคนดักยิงนะครับ ไอ้ที่ไม่ง่ายเนี่ยมันคือมันมีคนดักยิงเรานะครับแบบมันเกินไปนะคือแบบกว่าจะเก็บได้นะครับบางทีลงไปโปครับผมเจอโป2รอบเลยนะ2รอบติดที่ผมลงไปหาเพื่อทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับเจอโป2รอบติดเฮ้ยหัวร้อนเลยอ่ะแล้วผมเล่นแบบ ผมแค่กะเข้าไปแบบหาแบบเขาเรียกไง ทำคลิปให้ดูเฉยๆนะครับ หาสมบัตินะครับคือแบบลงไป2รอบโอ้โหไม่ไหวคนก็เยอะนะครับเจอโปยิงอีกครับผมนะโปล็อกหัวซะด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเดือดโปเขารู้นะว่ามันเป็นจุดเดือดนะครับเขาก็เลยเอาโปมาลงไง <laughs> สุดยอดนะพวกนี้นะโอเคครับผมนะก็ไอของไอเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่านี่ไงมันเข้ามาอยู่นี่เนาะเราก็สามารถเปิดได้นะครับจากกล่องสมบัติเนาะโอเคเมื่อวานนี้มันก็เข้ามาเลยหรือเปล่าผมไม่เห็นนะครับโอเคนี่ก็จะได้มาเป็นของต่างๆเนาะนะครับสุ่มของมาให้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหม ครับ นี่3วัน3วันนะครับโอเคเขาจะสุ่มให้เราทุกวันนะก็สุ่มจากกล่องอะแต่เมื่อวานนี้ทำไมผมไม่ได้วะ ผมก็งงเหมือนกันนะใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเมื่อกี้คือเปิดไปแล้วไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเมื่อกี้คือเปิดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะชอบลวนนะครับโอเคครับผมนะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบเลยนะขอบคุณ ทุกคนที่มาให้กำลังใจ
Chegou a hora,
ทุกๆคลิปเลยนะครับไม่ว่าผมจะทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ต้องมีทำอะไรผิดพลาดบ้างเนาะถ้าทำอะไรไม่
solta o som.
ให้ไม่พอใจนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับโอเคไหมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง
Chegou a hora, solta o som.
เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
โอเคผมจะทำไปจนกว่าเกมมันจะ หมดยุคหรือ ช่องบินไปเลยครับผมนะโอเคถ้าช่องไม่บินนะครับแล้วเกมหมดยุคผมก็จะหาทำคลิปแบบฮาๆคลิปแบบบ้านๆให้ดูนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ครับบ๊ายบา
Chegou a hora,
ย
solta o som.